เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับกระเป๋า Camera Sling ที่น่าใช้ที่สุดตอนนี้นะครับมันเป็นแบรนด์ Wandrd นะครับ WANDRD Rogue Sling ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่โยนะครับจาก Camera Maker วันนี้นะครับผมเอากระเป๋า Camera Sling ตัวหนึ่งนะครับซึ่งน่าใช้มากๆ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนเนี่ยรอกันอยู่นานมากนะครับเพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าคนถามถึงเข้ามาเยอะมาก แล้วก็สต็อกไม่เคยพอนะครับสั่งเข้ามาทีไรนะครับติดจองตลอดนะครับดังนั้นนะครับวันนี้ผมถือโอกาสดีนะครับเอามาแนะนำเพื่อนๆรู้จักกันนะครับมันคือแบรนด์ Wandrd นะครับเพื่อนๆซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับเขาเนี่ยดังมากจากกระเป๋าที่เป็น backpack นะครับก่อนที่เราจะทำความรู้จักตัว WANDRD Rogue Sling นะครับเราไปรู้กันก่อนดีกว่าครับว่าประเภทของกระเป๋าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโดยปกติแล้วกระเป๋ากล้องมันจะแบ่งอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกก็คือแบบ backpack นะครับเพื่อนๆซึ่งตัวนี้เราจะสะพายหลังนะครับอย่างที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับประเภทที่สองคือแบบ messenger bag นะครับซึ่งตัวนี้เขาจะสะพายที่ไหล่เรานะครับประเภทที่สามคือแบบ duffel นะครับจะเป็นลักษณะของการถือนะครับเหมือนกระเป๋าฟุตบอลนั่นเองครับส่วนประเภทที่สี่นะครับซึ่งอยู่ต่อหน้าผมแล้วครับมันจะเป็นแบบสลิงครับลักษณะการออกแบบกระเป๋า Camera Sling เนี่ยมันจะออกแบบให้เราสะพายด้านข้างนะครับและสามารถเปิดใช้งานได้ง่ายนะครับหรือว่าหยิบจับได้ง่ายนั่นเองครับทีนี้เรามาทำความรู้จักเจ้าตัว WANDRD Rogue Sling กันดีกว่าครับที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับใบเล็กสุดคือขนาดสามลิตรนะครับตรงกลางคือขนาดหกลิตรนะครับแล้วก็ตรงขวามือผมตัวนี้นะครับขนาดเก้าลิตรนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า WANDRD Rogue Sling เนี่ยออกแบบมาได้แบบดีมากๆนะฟังก์ชันแบบอัดแน่นมากนะครับเพราะว่าในตลาดไม่มีกระเป๋าแบบสลิงตัวไหนนะครับที่สามารถใส่โน้ตบุ๊กขนาด สิบสาม และ สิบหก นิ้วได้ ถือว่าเป็นแบรนด์แรกเลยนะครับที่สามารถใส่โน้ตบุ๊กได้ เพื่อนๆอาจจะงงใช่ไหมครับว่าเฮ้ยมันใส่โน้ตบุ๊กได้ยังไง ทีนี้ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เรามาดูพร้อมๆกันดีกว่าครับว่าที่บอกว่าออกแบบมาดีมากเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ เราไปดูด้วยกันนะครับจากภายนอกก่อนเลยนะครับ ตัวที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับคือ WANDRD Rogue Sling นะครับขนาด หก ลิตรนะครับซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าด้านหน้าเขาเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับผลิตจากผ้ากันน้ำนะครับเขาผลิตจากผ้ากันน้ำซึ่งมีน้ำหนักเบามากๆนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับตั้งแต่รุ่น Provogue แล้วนะครับต่อเนื่องมาจนถึงรุ่นที่เป็นตัว Rogue Sling ตัวนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมว่าที่ด้านหน้านะครับมันจะมีความแตกต่างกันนะครับระหว่างรุ่น สาม ลิตรนะครับหก ลิตร แล้วก็ เก้า ลิตรนะครับถ้าเป็นรุ่น หก ลิตรที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับกับรุ่น เก้า ลิตรนะครับบริเวณด้านหน้าเขาจะมีช่องซิปอยู่นะครับนี่ซึ่งช่องซิปนี้จะเอาไว้ใส่ของนะครับโดยที่บริเวณด้านหน้าเขาเนี่ยจะแบ่ง partition อยู่ด้านในนะครับแล้วจะมีตัวนี้ไว้ให้ด้วยครับเพื่อนๆมันคือตัวที่เป็นคล้องกุญแจนั่นเองครับซึ่งเราสามารถเก็บกุญแจไว้ที่ด้านหน้าได้เลยทำให้เวลาเราเดินทางไปไหนเนี่ยสะดวกในการหากุญแจมากๆเลยครับหรือเวลากลับบ้านมานะครับเราไม่ต้องมานั่งค้นกระเป๋าทั้งหมดนะครับเพราะมันถูกเก็บเป็นสัดส่วนแบบนี้เลยครับ ส่วนต่อมานะครับที่ด้านหน้าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นสายคาดแบบนี้ใช่ไหมครับ จริงๆมันเป็นสายคาดอเนกประสงค์เลยครับ ซึ่งติดมากับตัว body ของตัวกระเป๋านะครับ เอาไว้คาดอย่างเช่น บางคนอาจจะเอาถุงนอนมาเหน็บไว้นะครับ บางคนอาจจะเอาเสื้อมาเหน็บไว้ หรือว่าอาจจะกระเป๋ามาเหน็บไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบให้กระเป๋าเนี่ยมีขนาดเล็กนะครับ แล้วเพิ่มขนาดกระเป๋าตามที่เราต้องการ ถ้าไม่ใช้งานเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเหน็บนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้งานเราก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นดีไซน์ของกระเป๋าไปด้วย อันนี้ผมมองว่าออกแบบไว้ได้ดีมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ หลังจากที่เราเห็นด้านหน้ากระเป๋าไปแล้ว สังเกตนะครับที่ด้านท้ายของกระเป๋าทุกรุ่นนะครับเขาจะมีการออกแบบไว้ให้เราสามารถใส่ขาตั้งกล้องได้ รวมไปถึงใส่กระติกน้ำได้ด้วยนะครับ ผมเปิดออกมาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นผ้าล่มตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง ออกแบบมาให้เป็นช่องใส่แบบนี้ครับเพื่อนๆ นี่ผมลองเอามือสอดเข้าไป เห็นไหมครับ ที่ด้านปลายนะครับของตัวช่องใส่ตรงนี้เนี่ยเขายังมีตัวรูดออกมานะครับ เพื่อล็อกการทำงานแล้วก็ล็อกตัวกระติกน้ำหรือขวดน้ำของเราเนี่ยให้แน่นหนาอยู่ในการใช้งานให้อยู่ในส่วนของเราตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ใช้งานนะครับ เราสามารถพับเก็บได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะห้อยนะครับ หรือว่ามันจะยืดออกมานะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาเป็นพิเศษว่าให้เราสามารถพับแล้วเรียบไปกับตัวกระเป๋าแบบนี้เลยครับเพื่อนๆสะดวกในการเดินทางนะครับ แล้วก็สะดวกในการพกพามากๆครับอันนี้ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันต่อเลยครับ สังเกตไหมครับ กระเป๋า WANDRD Rogue Sling จะมีหูหิ้วนะครับ WANDRD Rogue Sling จะมีหูหิ้วแบบนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็น เก้า ลิตรนะครับ หรือว่า หก ลิตรนะครับ รวมไปถึง สาม ลิตรก็ตามนะครับ จะมีหูหิ้วด้านนี้ โดยปกติแล้วกระเป๋าแบบสลิงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีหูหิ้วนะครับ เขาจะเป็นแค่สายสะพายไว้เท่านั้นนะครับ แต่ตัวนี้ออกแบบมาในกรณีที่ถ้าเกิดเราไม่สะพายนะครับ เราสามารถถือได้นะครับ อันนี้เพิ่มความสะดวกในการใช้งานนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะตรงจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งออกแบบมาเนี่ยให้เราสามารถใช้งานในการที่มันเป็นการสลิงเนี่ยเพิ่มความคล่องตัวในการทำงานตรงนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆ สังเกตจุดนี้นะครับ จุดบริเวณหัวมุมตรงนี้นะครับ มันจะหมุนได้นะครับ ไม่เหมือนกับกระเป๋าสลิงทั่วไป กระเป๋าสลิงทั่วไปมันจะเป็นการเย็บติดนะครับ แล้วจะมีขอเกี่ยวหรือว่าที่เรียกว่าห่วงตัวดีนั่นเองครับ คล้องอยู่ด้านหน้านี้ แต่ตัวนี้ไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้เขาออกแบบให้ตรงนี้เป็นจุดหมุนครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ Camera Sling ตัวนี้เนี่ยมันจะถูกออกแบบให้สามารถเข้ากับสรีระของแต่ละบุคคลได้ง่ายที่สุดเลยครับ เวลาผมใส่ Camera Sling แบบนี้สังเกตไหมครับ สิ่งที่สำคัญเลยคือจุดตรงนี้ครับ มันไม่ถูกรั้งนะครับ เพราะว่ามันสามารถหมุนเป็นจุดหมุนได้แบบนี้นั่นเองครับ จะปรับสายสั้นสายยาวมันก็สามารถใช้ได้สะดวกด้วยครับ ทีนี้จุดเด่นอย่างหนึ่งของการที่เป็นกระเป๋าแบบสลิงนะครับ ด้วยการที่เขาออกแบบมาให้เป็นแบบสลิงคือการคาดเฉียงแบบนี้นะครับ ดังนั้นการเปิดใช้งานเนี่ยมันจะต้องทำด้วยความรวดเร็วได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาออกแบบมาอย่างนี้ครับ เขาจะมีหูจับตรงนี้ไว้นะครับ หูจับตรงนี้แล้วเลื่อนมาแบบนี้นะครับ มันสามารถทำให้เราเนี่ยเลื่อนกระเป๋าจากด้านหลังนะครับ มาอยู่ที่ด้านหน้าได้อย่างง่ายดายครับ ซึ่งมันเพิ่มความสะดวกในการทำงานโดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งสองด้านเลยนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะหยิบจากด้านไหนก็แล้วแต่นะครับ เพิ่มความสุขในการทำงานมากๆครับ หรือบางคนนะครับที่ต้องการแบบใช้งานแบบสมบุกสมบันนะครับ ต้องมีการวิ่ง ต้องมีการกระโดดนะครับ หรือว่าลุยๆต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาเหมือนกันนะครับ ด้วยเพิ่มสายรัดที่เป็นรัดรอบมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วซ่อนเอาไว้อยู่ในกระเป๋าแบบนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตไหมที่ด้านหลังนะครับ เขาออกแบบมาให้เป็นแบบฟองน้ำนะครับ และระบายอากาศด้วย แต่ส่วนตัวที่ผมบอกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเป็นสายรัดอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาออกแบบมาอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ผมเอาให้ดูนะครับ นี่เลยครับ เขาออกแบบมาแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้สามารถเก็บเข้าไปนะครับ ในบริเวณแผงหลัง แต่เพื่อนๆต้องการจะล็อกให้กระเป๋าเนี่ยอยู่กับที่นะครับ ไม่สั่นไหวไปมานะครับ หรือไม่หล่นลงมาข้างหน้าเวลาเราก้มนะครับ เราสามารถใช้สายรัดนี้ได้ครับ ผมทำให้ดูนะครับเพื่อนๆ แบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะรัดนะครับ สายที่ว่าเมื่อสักครู่นะครับ มันจะอยู่ที่ด้านหลังผมแบบนี้ครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆ เราสามารถล็อกให้แน่นนะครับ ปรับระดับสายตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าปกติแล้วกระเป๋าแบบสลิงโดยทั่วไปถ้าเพื่อนๆใช้งานนะครับ หรือว่า Messenger Bag ก็ตามนะครับ เวลาเราสะพายคาดแบบนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเมื่อไหร่ที่เราก้ม แล้วกระเป๋าเราหนักมันจะไหลมาได้ที่ด้านหน้าครับ แต่ว่าตัวนี้พอมีตัวล็อกแบบนี้นะครับ มันทำให้กระเป๋าเราเนี่ยกระชับอยู่กับที่แล้วก็อยู่กับแผ่นหลังเราได้ครับ เราสามารถใส่กระเป๋านะครับ เดินแบบนี้นะครับ เอากระเป๋าของทุกอย่างไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับ หรือเราจะเอามาที่ด้านหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆบางคนถ้าไม่ชอบการสะพายแบบสลิงแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้ครับ เราสามารถใช้งานเป็นลักษณะเหมือน Messenger Bag ก็ได้ ตัวกระเป๋ามันจะถูกออกแบบให้ทิ้งน้ำหนักลงมา เป็นเหมือนกระเป๋า Messenger Bag ใบหนึ่งครับ เราก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้เหมือนกันครับ หรือนะครับ ถ้าไม่ใช้แบบนั้นเราก็สามารถถือได้นะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้ดีมากๆครับ นี่เพราะเรามันยังมีที่หูถือแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฟองน้ำอย่างหนานะครับ ระบายอากาศนะครับ ท่านเพื่อนลองใช้จะรู้สึกสบายมากๆนะครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกครับ ตัวนี้ถ้าไม่ใช้เมื่อไหร่เราก็เก็บได้ง่ายด้วยครับ แบบนี้เลยครับ นี่เลยครับ นอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆ การใช้กระเป๋าสลิงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะลืมกันไปนะครับ มันคือตัวรองบ่าครับเพื่อนๆ โดยปกติแล้วถ้าเป็นกระเป๋าสลิงนะครับ ถ้าเราเห็นในตามท้องตลาดเนี่ยบางค่ายนะครับเขาจะไม่มีตัวรองบ่า แต่ตัวนี้ออกแบบมานะครับให้สายเนี่ยมีความนุ่มกระชับนะครับ แล้วก็รองรับตรงบริเวณหัวบ่าเราอย่างดีนะครับ โดยที่ระบายอากาศได้ดีด้วยครับ เพราะก็จะมี Air Mesh อยู่ด้านหลังนั่นเองครับแบบนี้ครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้ครับถ้าเพื่อนเห็นนะเขาจะออกแบบให้เราสามารถถอดนะครับแล้วก็ปรับระดับได้ตามที่เราต้องการ ในกรณีที่เราต้องการจะล็อกระดับนะครับไม่ให้ตัวกระเป๋าเราขยับไปมาที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับนอกจากนั้นนะครับอันนี้ผมต้องบอกว่าเป็นความใส่ใจพิเศษนะครับของผู้ผลิตค่ายนี้เลยครับเพื่อนๆเห็นไหมว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตรงนี้ครับมันเป็นจุดที่เราสามารถปรับระดับของตัวสายรองบ่าเราได้ใช่ไหมครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ตัวล็อกแบบนี้แหละครับ แล้วมันก็ดึงลูดไปมานะครับในการปรับให้มันสั้นหรือยาวนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆ คนผอมจะมีปัญหาเยอะที่สุดครับ เพราะว่าสายมันจะห้อยออกมา มันจะเหลือเยอะมากนะครับ แต่ตัว Wandrd ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลย นี่เลยครับเขาออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ มันจะเป็นคล้ายปีกนกแบบนี้ครับ แล้วเราดึงออกมาแบบนี้ ไม่ต้องกลัวนะว่าปีกนกที่ว่านี้หรือว่าสายคล้องตัวนี้มันจะหายไป เพราะเขาออกแบบมาแบบนี้ครับ ให้สามารถหมุนแบบนี้กลับเข้าไปนะครับเนี่ยครับ จนสุดเลยนะ แล้วสามารถล็อกอย่างนี้ได้เพื่อนๆ เห็นไหมมันเกินมาเท่าไหร่ก็เก็บแค่นั้นนะครับ เราก็เอาไปคล้องกับตัวสายปกติของเขานะครับ มันก็จะอยู่ละกับตัวสายแบบนี้ไม่ห้อยรุงรังนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบออกแบบมาได้ละเอียดมากๆครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันครับเพื่อนๆ เขาก็จะออกแบบมาให้มีตัวรัดเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันจะหายนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเย็บติดมานะครับกับตัวสายนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการจะปรับระดับสายนะครับ กลัวสายมันจะห้อยจนเกินไปนะครับ นี่เลยครับ เราก็รัดเก็บแบบนี้นะครับส่วนอื่นๆนะครับต้องบอกว่าเป็นรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ซึ่งผู้ผลิตเองเนี่ยอย่าง Wandrd เนี่ยเขาก็ยังคงใส่ใจอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นหูซิปแบบนี้ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเป็นหัวซิปแบบดึงธรรมดาโดยทั่วไปใช่ไหมครับ มันจะมีขนาดเล็กนะครับ แต่ตัวนี้เขาออกแบบมาเป็นห่วงนะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยมันแค่ดึงแบบนี้ครับ เวลาเราเปิดใช้งานกระเป๋ากล้องที่ด้านหน้านะครับ มันจะสามารถเปิดได้สะดวกมากกว่าปกตินั่นเองครับเราดูภายนอกกันไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ว่าเขาออกแบบมาเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าตัวนี้มันใส่ Notebook ได้ด้วย มันใส่ยังไง เดี๋ยวเราไปดูทีละจุดกันเลยครับ แน่นอนครับ พอเราเปิดมาจุดประสงค์หลักของกระเป๋า Sling คือเราใส่กล้องได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่กล้องเราก็ใส่อย่างอื่นได้ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาปรับยังไงได้บ้าง นี่ครับ พอเปิดมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะ ที่ฝานะครับเขาออกแบบให้มีความกว้างระดับหนึ่งจนเราสามารถใส่พาสปอร์ตลงไปได้นะครับ นี่ครับ เราสามารถใส่ที่บริเวณด้านนี้ได้เลยนะครับส่วนอื่นนะครับ ด้านในนะครับเขาจะแบ่งเป็น partition อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อย่างตัวนี้ หก ลิตรเนี่ยจะมี partition ด้วยกันทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับ ซึ่งจะแบ่งกระเป๋าทั้งหมดเป็น สาม ช่องนะครับ โดยที่ partition นี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้ปรับแบบไหนนะครับ หรือเอาออกมาทั้งหมดก็ได้ครับเพื่อนๆ นี่ครับ partition มีความหนานะครับ แล้วก็สามารถหักพับเก็บนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีอยู่ สอง ชิ้นด้วยกันนะครับทำให้เราสามารถแบ่งช่องทั้งหมด สาม ช่องนะครับ นี่เลยครับ พอเราเอาออกมาแบบนี้นะเพื่อนๆ ผมบอกได้เลยว่ามันมีความหนามาก ดังนั้นเพื่อนๆไม่กังวลเลยนะครับว่ามันจะมีการกระแทกต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาออกแบบมาค่อนข้างหนาเลยนะครับ ปกป้องตัว body ของตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์เป็นอย่างดีครับ นี่เลยครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้งานนะครับในการใส่เป็นกระเป๋ากล้องนะครับ เราก็สามารถใส่ของใช้จุกจิกทั่วไปได้ครับ ก็ถึงบอกว่าตัวนี้มัน everyday use ครับ นอกจากจุดที่ว่าแล้วนะครับ เอกลักษณ์ของ Wandrd คือฟังก์ชันให้มาแบบจุใจมาก นี่เลยครับเพื่อนๆ ถ้าเราเห็นนะครับ ด้านนี้นะครับ พอเปิดออกมาที่ช่องด้านแรกนะครับ เราสามารถเก็บนะครับแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ หรือว่า Memory Card ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะเอา iPad mini นะครับมาใส่บริเวณนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่มือถือก็ได้นะครับ ตามแต่ความต้องการของเรานะครับ หรือว่าการสะดวกในการแบ่งต่างๆนะครับ สังเกตไหมครับว่าตรงนี้ที่ผมจับอยู่จะมี partition อยู่ ใน partition มันยังมีช่องลับใส่ของได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ และนอกจากนั้นนะเพื่อนๆ ถ้ากลัวหายนะครับสองแผ่นนี้ที่เป็นตัว partition ที่อยู่ข้างในนะครับเขาออกแบบให้เราสามารถเก็บไว้ในนี้ได้ด้วยนะครับ เพื่อยังคงให้กระเป๋าเนี่ยมีการ protect รอบข้างอย่างแน่นหนานะครับ โดยที่ สอง ช่องเล็กที่ผมบอกไปนะครับ เพื่อนๆ ตรงจุดนี้เห็นไหมครับ ที่เขาแบ่งเป็น partition สอง อันนะครับเขาสามารถออกแบบมาไว้ให้เก็บตรงนี้ครับ ตัว partition ไว้ได้พอดีเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆ แบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวหายก็เก็บไว้ในนี้ได้ครับ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ยังคงใช้งานนะครับ ใส่ Memory Card นะครับ หรือใส่ของต่างๆ ก็ได้ไว้ในช่องนี้เหมือนเดิมครับ และแล้วนะครับเราก็มาถึงคำถามที่สำคัญกันมาก และบางคนคงสงสัยอยู่ในใจแล้วเราว่า กระเป๋าแค่นี้ใส่ Notebook สิบสาม นิ้วกับ สิบหก นิ้วทำได้ยังไงนะครับ นี่เลยครับมันทำได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ที่ตัวกระเป๋าเนี่ยเขาห้อย tag เอาไว้นะครับเขาบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันฟิตสำหรับตัว สิบสาม นิ้วแล้วก็ สิบหก นิ้ว laptop case นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีสิ่งนี้ครับ มันคือ laptop case นะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะใช้ laptop case สำหรับตัวแล็ปท็อปขนาด สิบสาม นิ้ว หรือ สิบหก นิ้วนะครับ ตัวที่อยู่ในมือผมมันคือ สิบหก นิ้วนะครับผมสามารถใส่ สิบหก นิ้วในนี้ก็ได้นะครับ หรือผมสามารถใส่ สิบหก นิ้วกับตัวที่มันเป็นตัว เก้า ลิตรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ผมเลือกตัว สิบหก นิ้วกับตัวขนาด หก ลิตรตัวนี้นะครับ ว่าถ้ามันประกอบกันแล้วอ่ะ มันจะสามารถใส่ยังไงนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมใส่แล็ปท็อปเข้าไปในนี้แล้วนะครับ มันจะมีอยู่ช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ด้านนอกของกระเป๋าแบบนี้ครับ เพื่อนๆเห็นหัวซิปตรงนี้ไหมครับ นี่เลย ในนี้มันยังเป็นช่องอยู่นะครับ โดยที่ช่องนี้เราสามารถใส่อะไรได้รู้ไหมครับเพื่อนๆ นี่เลยครับมันคือตัวแล็ปท็อปนี้ มันสามารถฟิตพอดีนะครับกับ สิบหก นิ้วได้เลยครับ อันนี้เพื่อนๆกลัวว่ามันจะสูงเกินไปใช่ไหมครับ ด้านท้ายของตัวกระเป๋า มันสามารถมีช่องเปิดได้นะครับ เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เราสามารถทำให้ตัวแล็ปท็อปเนี่ยมันเข้าไปได้ลึกกว่าเดิมนะครับทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถฟิตในการใช้งานได้เลยครับเพื่อนๆ ลักษณะการใช้งานก็อย่างที่เห็นในวิดีโอเลยครับ โดยในช่องนี้นะครับที่บอกว่าเป็น laptop case เนี่ยมันจะมีสายมาด้วยครับเพื่อนๆ สายเนี้ยมันจะถูกดึงออกมานะครับแบบนี้ปรับระดับได้ตามขนาดของตัว laptop case ที่เราใช้งานนะครับ โดยที่เขาจะปรับขึ้นมาแล้วอ้อมขึ้นมานะครับ แล้วเกี่ยวไว้แบบนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็ทะลุออกมาด้านนี้โดยที่ยังมีที่รองรับอยู่ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถใส่แล็ปท็อปนะครับไปกับตัวกระเป๋า Sling ตัวนี้ไปได้ใช้งานได้พร้อมๆกันนะครับ หรือบางครั้งนะครับถ้าเราต้องการจะซ่อนของจริงๆนะครับ เพื่อนๆเห็นที่ด้านล่างนี้ไหมครับ นี่แบบนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ laptop case เนี่ยแล้วเราไม่เปิดจากด้านบนนะครับ เราสามารถเก็บอะไรก็ได้ซ่อนไว้ที่ด้านล่างแบบนี้ครับ พอเราดันของเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นช่องกระเป๋าช่องหนึ่งซึ่งเปิดแบบแนวดิ่งด้านล่างแบบนี้นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถเก็บของได้ทั้งบนและล่างตามที่ต้องการเลยครับ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่าทำมาได้ดีมากๆในเรื่องของการทำฟังก์ชันกับดีไซน์ไปควบคู่กันนะครับ ตัวนี้มีให้เลือกนะครับทั้งหมดด้วยกันสามไซส์ด้วยกันคือ สาม ลิตรนะครับ หก ลิตร แล้วก็ เก้า ลิตรนะครับ ต้องบอกว่ามันมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะตัวที่เป็น สาม ลิตรนะครับ สาม ลิตรตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีช่องซิปที่ด้านหน้านะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสามลิตรเนี่ยจะใส่กระเป๋า compact นะครับสำหรับคนที่ชอบถ่าย vlog นะครับก็ออกแบบมาสำหรับใส่ตัวนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ในนี้เขาก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ ครบถ้วนเหมือนตัวใหญ่เช่นเดียวกันครับ นี่เลยครับ พอผมเปิดออกมานะครับ มันก็ยังมีฟังก์ชันเหมือนกันครับ ก็มี partition เหมือนกันนะครับ มีช่องแบ่งเช่นเดียวกันนะครับ มันก็ยังมีสายรัดนะครับ ใส่ accessory ได้เหมือนเดิม ใส่กระติกน้ำหรือขวดน้ำไปก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าออกแบบมาแบบจุใจเต็มที่ หรือช่องใส่เดิมที่มันต้องใส่ Notebook นะครับเขายังคงมีให้นะ ถึงแม้ว่ามันใส่ Notebook ไม่ได้นะครับ แต่มันยังใส่อย่างอื่นได้นะเพื่อนๆดูนี่เลย นี่ช่องใส่ตรงนี้นะครับ มีความกว้างระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็สามารถใส่กุญแจไว้ที่ด้านหน้า เห็นไหมครับ มันมีความต่างนะ ถ้าเพื่อนๆใส่ตัว หก ลิตรกับ เก้า ลิตร ช่องเก็บกุญแจจะอยู่ช่องซิปด้านหน้า แต่ตัวนี้ช่องซิปด้านหน้าเนี่ยของตัว สาม ลิตรจะไม่มีเห็นไหมครับ แต่เขาจะเป็นช่องซิปด้านหลังที่เดิมทีเนี่ยหกลิตรกับ เก้า ลิตรเนี่ยเขาไว้ใส่ Notebook แต่ตัวนี้เขาออกแบบมาให้ใส่ของนะครับ แล้วก็มีช่องใส่กุญแจ พร้อมกับ partition ที่แบ่งอยู่ในนี้อีกนะครับ ซึ่งเพิ่มประโยชน์ในการใช้งานนะครับ เพื่อนๆจะใช้ตัวนี้เนี่ยหรือผู้หญิงบางคนรูปร่างเล็กนะครับ ก็ใช้ตัว สาม ลิตรก็ได้นะครับ ซึ่งสีมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับ ตัวที่ผมอยู่ข้างหน้านี่คือสีดำใช่ไหมครับ มันจะมีให้เลือกทั้งสีส้มนะครับ สีเหลืองนะครับ สีม่วงนะครับ สีเทานะครับ สีฟ้าแล้วก็สีเขียว โอ้โหต้องบอกว่าตัวนี้ออกแบบมาใช้งานเป็น everyday use ก็ได้นะครับสำหรับฟังก์ชันต่างๆของตัว Rogue Sling นะครับผมว่าหมดแล้วครับจากที่ผมอธิบายมานะครับอย่างที่บอกครับ WANDRD Rogue Sling เนี่ยตามชื่อเขาเลยครับเพราะว่า Wandrd เนี่ยเขาแบบเอกลักษณ์ของเขาคือเรื่องของฟังก์ชันนะครับกับดีไซน์ซึ่งมาคู่กันนะครับอย่างที่บอกคือสวยอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องมีประโยชน์ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะลองนะครับว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับใส่พอไหมกับกล้องและเลนส์ที่เราต้องการพกไปนะครับหรือว่า จะไปดูไซส์ใหญ่เลยเพื่อต้องใส่อุปกรณ์ได้กันเต็มที่นะครับก็สามารถมาลองได้ที่ Camera Maker นะครับหรือว่าต้องการสอบถามสต็อกสีล่วงหน้านะครับหรือต้องการจองของนะครับก็ไลน์มาได้เลยครับที่ แ Camera Maker ครับ หรือมีคำถามเกี่ยวกับตัวกระเป๋านะครับ ทิ้งไว้ได้เลยครับที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ แต่ที่สำคัญนะเพื่อนๆ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์ถ่ายภาพนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะ เพราะว่าผมมีอุปกรณ์อีกเยอะเลยนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ